กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วกับรายการทำไปเพื่อ EP ที่ 44 ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเซิร์ฟบราซิลนะครับผมซึ่งเซิร์ฟบราซิลเนี่ยได้มีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมในการสุ่ม skin ปืน EVO นะครับไม่ว่าจะเป็น AK เวล 7 EVO มังกรดาโก้อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเมกาโลดอนสกานะครับรวมถึง MP40 คอปบ้านะครับแต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่สุดคุ้มสุดๆนะครับวันนี้ก็เลยเติมเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนเรามาดูดีกว่านะครับว่าจะสามารถที่จะเป็นเจ้าของปืน EVO เวล 7 ทั้ง 3 กระบอกได้หรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลย
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ เรากลับมาสู่เซิร์ฟบราซิลอีกแล้วนะครับผมคือก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนไปนานมากๆนะครับน่าจะประมาณเป็นเดือนละเราเคยมาปั้นไอดีในเซิร์ฟบราซิลนะครับด้วยงบ 5,000 บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือการที่ปืนเนี่ยไม่มี status นะครับผมปืนไม่มี status เว้ยเนี่ยผมยกตัวอย่าง XM8 Evo นะครับปกติเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะต้องลั่น 2นะครับแต่เห็นไหมมันไม่มี status นะครับมันจะไม่มีบอกว่ามันบวกอะไรก็คือสรุปแล้วมึงมีแค่ skin ปืนเท่ๆนะครับแต่ว่ามันจะไม่บวกสถานะนั่นเองนะจ๊ะ เห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นคอปบ้านะครับผมสำหรับ MP40 เวล 7นะไม่มี status นะครับไม่มียิงหลังแรงขึ้นไม่มีคือเท่อย่างเดียวแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับอันนี้ผมพูดแบบตรงๆนะปฏิเสธไม่ได้นะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟนะครับที่ค่อนข้างที่จะเกลือมากๆนะครับคือผมบอกเลยว่าเกลือเกลือเกลือจัดอะถามว่าวันนี้เนี่ยเรากลับมาทำไมใช่ไหมผมบอกเลยว่ามันมีกิจกรรมนี้มันล่อตาล่อใจ นี่มันมีกิจกรรมล่อตาล่อใจนะครับผมนั่นคือกิจกรรมสุ่ม skin ปืนเลเวล 7นะครับซึ่งตัว MP40 เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยกล่าวว่าจะมาจัดสกากับ AK นะครับแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยเราจะสามารถที่อัพให้มันเป็นเลเวล 7 ได้หรือเปล่านะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะไม่แพงอะกูมองว่าน่าจะไม่แพงนะครับมาดูของรางวัลดีกว่านะครับของรางวัลเนี่ยจะมีตั้งแต่เหรียญโทเค็นต่างๆที่เอาไว้ใช้แลก skin ปืนนะครับพร้อมกับของรางวัลรองเนี่ยจะมีตั้งแต่มีดหัวตัดนะครับปืนมีดหัวตัดปืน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 แล้วก็ท่าต่างๆนะครับผมโอ้โหกระโปรงกระเป๋าเยอะแยะไปหมดนะครับวันนี้เนี่ยเราเติมมา 2,000 บาทนะครับได้มาทั้งหมด 1,208 เพชรนะครับเติม 2,000 ได้มา10,000 เพชรอ่ะคิดว่าไงอ่ะยังไม่หมดแค่นั้นครับผมมาพร้อมกับกิจกรรมลดราคากว่า 80% เว้ยคือลดหนักมากนะครับลดเยอะจริงนะครับถามว่าชุดมันเป็นประมาณไหนนะครับอันดับแรกเป็นชุดนี้ชุดนี้เนี่ย soft ๆใครๆก็เคยเห็นแล้วนะครับมันคือชุดตัวนี้ครับ คือตัวชุดมันเนี่ยก็ถือว่าสวยเลยนะไม่ได้มองว่าชุดมันสวยนะผมมองว่าผ้าปิดปากกับทรงผมมันเนี่ยสวยทรงผมแม่งเหมือนผมเลยทุกคนดูทรงผมดิเหมือนผมป่ะเหมือนผมป่ะ เหมือนป่ะ ทรงผมเหมือนไหม ไม่เหมือนทรงผมเหมือนกันเลยโอ้โหคุณอย่างว่าแหละมันหล่อนะทรงผมมันหล่อจริงเว้ยก็เลยอยากจะสุ่มนะครับในส่วนของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับผู้หญิงเนี่ยน่ารักนะถือว่าน่ารักเลยในส่วนของเสื้อนะครับอันนี้ชอบเสื้อของผู้หญิงเป็นการส่วนตัวนะครับน่ารักดีแล้วก็ชุดมัมมี่เนี่ยเรารีวิวไปแล้วนะครับก็คือสุ่มไปแล้วใน EP ที่42นะครับลงคลิปไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีกล่องเล็กๆน้อยๆนะครับบลาบลามาซัดจากปืนกันก่อนเลยดีกว่าครับผมสุ่มแบบมันมี2อันอ่ะมันมี9เพชรอ้อยมันลดราคานี่หว่า ลุย กดแบบข้ามแอนิเมชันไปด้วยได้กระเป๋าเลยว่ะเออดีว่ะ99เพชรจัดไปได้ skin ปืนต่อว่ะเฮ้ยไปเดี๋ยวก่อนเริ่มออกง่ายนะ99เพชรได้ล่มฮะ เอาแบบ9เพชรบ้างดิ อ้าวไม่ได้เลยเลยเว้ยเฮ้ย ไปครับได้ล่มอีกแล้ว99เพชรไปต่อ ได้ skin รถมาอีก ไหลมา99เพชรได้ล่มซ้ำอีกอันหนึ่งครับผม ได้มาเป็นบอร์ดครับโอ้โห99เพชรต่อเนื่องได้มาเป็นท่าเต้นนะฮะ99อีกได้ล่มสปอนเซอร์99เอามาแล้วว่ะสำหรับเหรียญว่ะเฮ้ยมาแล้วว่ะแลกได้เลยนี่ว่ะเฮ้ยเราแลกได้เลยเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วแปลว่านี่เราต้องได้โทเค็นสีทองนะครับมับบอร์ดอันเดิม มับเอากระเป๋าเดิมเอาเริ่มซ้ำแล้วว่ะ ได้กล่องศพมา ได้ skin รถมาเอาสวยอยู่ เรียบร้อยได้ท่าเต้นมาอีกหนึ่งครับผมยังไม่หมดว่ะได้กระเป๋ามาอีก ได้ร่มสปอนเซอร์สุ่มแบบ9เพชรบ้าง โอ้เอ้า9เพชรก็ยังได้บาเลตถาวรว่ะ เอาเรื่องจัดๆเอา9เพชรจัดไป9เพชรอีกหน่อยเอ้าหมดแล้วเหรอโปรโมชั่นลดราคา9เพชรจบแล้วว่ะหมดละ เฮ้ยแต่9เพชรมันก็มีโอกาสออกของดีอยู่นะเนี่ยดูดิ มีโอกาสออกของดีอยู่แต่ว่า99แล้วกันอุดหนุนเขาได้กระเป๋ามาอีกหนึ่งครับผม เอาแล้วว่ะ เริ่มเยอะแล้วนะนี่ได้มาเกือบครบแล้วนะเอาจริง ยังไงครับเอาได้บอร์ดมาบอร์ดปะเนี่ยบอร์ดหรือกระเป๋าวะทุกคนมันคือบอร์ดหรือกระเป๋าอะน่าจะเป็นบอร์ดเนาะ99เพชรต่อครับเอามาอีกแล้วได้ครบแล้วว่ะทุกคนได้ MP40 มาได้ตัวเมกาโลดอนมาตอนนี้เนี่ยขาดแค่ตัว AK Drago เนี่ยครับผมมับโอ้โหท่าเต้นมับกระเป๋า มับ ไปต่อเนื่องครับโอ้เริ่มซ้ำแล้ว ได้มาครบเลยครับท่านผู้ชมได้มาครบแล้วครับถามว่าไปแลกตรงไหนแลกตรงนี้ครับแน่มันมีที่แลกอยู่ โอ้3ก็บอกเลยอ๋อดีเกินไปหรือเปล่ามาครับแลกก่อนเลย AK ฟูฮู มับ ว้าวมาว่ะเฮ้ยบูเฟมดาโก้ครับผมสำหรับ AK ฮะได้อยู่กดใช้ไปครับผมสกาครับ ถือว่าประหยัดตังค์อยู่นะเอาจริง ก็ถือว่าประหยัดตังค์อยู่นะแต่ว่าไอ้นี่เราได้แล้วนะ มันสามารถรับเพิ่มได้ด้วยเหรอวะคือเรามีไปแล้วอ่ะอ๋อนี่ไงเอามาแลกกล่องได้นี่ไงแลกเป็นกล่อง AK ก็ได้นี่หว่าเนี่ยแลกเป็นกล่อง AK ได้ตั้ง15กล่องเนี่ย ว่าดีเนี่ยกล่อง AK นะครับเฟี้ยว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 เฮ้ยออกง่ายนะผมมองว่าออกง่ายเลยนะครับนี่หมดไปประมาณเกือบ 3,000 นะได้มา 2-3 กระบอกเลยนะแล้วยังได้แบบว่าจิปาถะมาอีกเพียบเลยนะครับ เอาเนี่ยมึงดูดิเนี่ยกระเป๋า1 2 3 4 4กระเป๋ากล่องศพอีก2ว่ะ ได้โล่มอีกนิดหน่อยได้ท่ามาอีกนะครับได้ท่ามาอีก3ท่านะครับแล้วได้รถมาอีก1คันรถอะไรวะทำไมผมไม่เคยเห็นว่าคันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้สุ่มของก็ได้มั้งอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ นี่ไงได้บอร์ดมาด้วย เฮ้ยแต่บอร์ดนี้สวย อ่ะเปิดกันหน่อยดีกว่าครับ15ปั๊บ โอ้15ทำไมมันน้อยจังวะทำไมรู้สึกว่า15มันน้อยจังอะ กด2ทีเองนะเมื่อกี้ อัพได้เลยป้า15เอาอัพได้เลยว่ะ อ้าวโอเคมาอัพหน่อยอัพหน่อยอัพหน่อยเอาไงดีทุกคนทุกคนคิดว่ามันจะหมดกี่เพชรวะตอนนี้เราเหลือแค่ 8,000 เองอะแต่ว่าผมจะซื้อชุดก่อนละกันนะครับผมจะซื้อชุดก่อนเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยเอาไปอัดใส่ตรงนั้นละกันนะ ผมจะเอาเป็นโอ้ย มันมีตัวนี้อ่ะมันเป็นแบบสกาทำไมไม่มี AK วะมันสามารถกดสลับได้ปะ น่าจะได้หรอมั้งอ๋อลดราคาไปเรื่อยๆไงนี่ไงเริ่มจาก299เพชรก่อนไปครับบึบ แล้วก็ได้ตั๋วมา มันเป็นภาษาอะไรวะเนี่ยแล้วกูจะอ่านออกหรอกูอ่านออกปะเนี่ย โอเคข้ามไปแล้วกันนะ กด confirm ไปครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ปะนี่ไงก็เปลี่ยนได้นี่หว่ามันก็เปลี่ยนได้นี่หว่าเอา27เพชรลองกดดิ โอเคได้มาต่อครับผมสำหรับเสื้อตัวนี้อีก300เพชร พร้อมกับกล่องอ้าวไม่มีกล่อง AK โอ้กล่อง AK น่าจะสุดท้ายครับได้มาอีก374เพชรเฮ้ยมันถูกมากเลยนะทุกคนเอาจริงผมมองว่ามันถูกมากเลยนะเว้ยผมมองว่ามันถูกมากเลยนะ เอาจริง อ๋อพอกดใช้ตั๋วเนี่ยมันจะลดราคาให้อีกเนี่ยครับ เหลือแค่149เพชร เอาจริงดิ ถูกไปป่ะ ใช่มันถูกเวอร์แบบเวอร์เวอร์อะ ถูกมากอะแล้วมึงดูดิมึงดูของแต่ละอย่างของเขาอะ100เพชรอย่างเงี้ยแล้วกล่องมังกรโอเคกล่องมังกรอยู่ตรงนี้5กล่องเอาได้อยู่ได้อยู่เอา คาตานะไหมคาตานะ ก็ดีนะเอาจริงแต่ว่าเอานี้ดีกว่าเอาเสื้อดีกว่า100เพชร นี่ไงเห็นป่ะเนี่ยถ้าสมมติเราใช้15ใช่ป่ะ15เพชรป่ะ ก็จะมีส่วนลดนะครับเหมือนกล่องสมมติว่าอันนี้300เพชรปุ๊บกดใช้ปุ๊บเห็นป่ะกลายเป็นลด 90% เหลือแค่200เพชรเข้าไปอีกโอ้โหมันจะถูกไปหรือเปล่าอ่ะ5กล่องซื้อมา1มันมีให้เรากด refresh อีกป่ะแบบซื้อแล้วซื้ออีกอ่ะซื้อซ้ำไปซื้อซ้ำมาได้ป่ะใช่มันถูกมากเลยทุกคน เสียดายอ่ะเสียดายตรงที่แบบเราอยากจะเก็บเอาไว้เพื่อไปเปิดไอ้นี่ไงเปิด AK อ่ะ โอ้แต่เราได้ชุดมาครบแล้วนะได้คาตานะด้วยคาตานะ120เพชรเองอ่ะก็ถูกเลยโอ้โหกิจกรรมบ้าเลยวะเนี่ยลดราคา 90% อ่ะถูกเกินเซิร์ฟบราซิลครับเซิร์ฟบราซิลวันนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟบราซิลเนี่ยครับเรามาเปิดชุดกันก่อน ไปชุดใหม่นะไปชุดใหม่นะครับมันเป็นชุดใหม่ปุ๊บดูอันนี้ชุดเก่าได้มาก่อนหนึ่งงานนี่ชุดนี้ เท่จริงว่ะผมชอบทรงผมมันอะทรงผมแม่งแบบเท่จริง
My friends
ชอบเท่จัดเลยว่ะทุกคนเท่จัดเลยว่ะชอบเลยครับอันนี้ชอบเลย
My friends call me Hattrick.
มาเรามาต่อที่ AK กันดีกว่าครับท่านผู้ชมถ้าดูว่าผมเปิดกล่องเพิ่มเนี่ยให้มันได้เหรียญเนี่ยทุกคนคิดว่าเราจะคุ้มป่ะ เนี่ยผมอันนี้รับฟรีมาก่อนอันนี้รับฟรีมาก่อนรับฟรีครับรับฟรีครับรับฟรีก่อนปึ๊บมา รับฟรีแล้วเหรอ รับฟรีบ่อยยังวะ เอาไว้ทุกคนดูก่อน เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเปิดได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด15กล่องถามว่า15กล่องเนี่ยตีเป็นเงินเท่าไหร่นะครับผม15กล่องมันคือ600เพชรเว้ย15กล่องมัน600เพชรเราก็แปลว่ามึงมีโอกาสสุ่ม6ครั้งเว้ย คือเรามีโอกาสสุ่ม6ครั้งแต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าการที่เราสุ่ม6ครั้งเนี่ยจะออกเหรียญ ถูกป่ะ มันเหมือนมันไม่การันตีอะว่า6ครั้งเนี่ยเราจะได้เหรียญเว้ยในตอนเนี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเราสุ่ม6ครั้งแล้วมันออก2เหรียญเนี่ยคุ้มเลยนะถือว่าคุ้มเลยนะแต่ตอนนี้คือประเด็นคือเหรียญมันออกยากแค่ไหนเว้ยแต่ล่าสุดเมื่อกี้เราสุ่มไปอ่ะ 3,000 เพชรอ่ะได้มา3เหรียญอู้ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่เลยว่ะเอาจริงเหมือนไม่น่าคุ้มเท่าไหร่เลยอ่ะถ้างั้นเราซื้อดีกว่า 7,000 เพชรกูจะพอปะวะมันไม่น่าพอเลยว่ะเฮ้ยเป็นไปได้ยากมากอ่ะ ขอซื้อบัตรลดราคาทิ้งไว้แล้วกันนะซื้อใบนี้ไว้1ใบ หมดละเงิน30ได้ใบนี้อีกใบหนึ่ง มา บึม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  ซื้อไป ต้องใช้ทั้งหมด 3,000 เพชรเลยเหรอ3,000 เพชร พอดีเป๊ะมาครับเปิดไปเลย ดูดิว่าเซิร์ฟนี้จะดวงจะดีหรือเปล่า ไหนๆก็ไม่บวก status แล้วอ่ะดวงก็น่าจะดีอยู่มั้งโอ้แต่เหมือนดีอยู่นะ ออก9มี9ทุกกล่องอ่ะ9 8 9 8โอ้ยเชี่ยกล่องนี้เกลือกล่องนี้เกลือ โอ้ไม่มี10เลยอ่ะกล่องนี้เกลือโอ้โห กูจะบ้า โอ้โหได้มา400เองอ่ะไม่น่าพอว่ะ ไม่น่าพออ่ะ เติม 2,000 บาทเองนะ 2,000 บาทมันจะได้จริงเหรอวะเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ อีกแค่2เลเวลครับอีก2เลเวลไม่น่าพอว่ะกูพูดจริงไม่พอแน่เลยอ่ะ ไม่พอไม่พอยังไงก็ไม่พอครับไปต่อครับ เหลือใบ600อีกป้าไม่เหลือละพันเพชร แล้วก็เหลืออีกบ้าง ใช้500ลดอีก หมดยังหมดแล้ว ใช้หมดแล้วเหลือ 3,000 อ่ะสุ่มแบบ 1,600 ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยเผื่อมันได้เผื่อดวงมันได้เว้ยของแบบเนี้ยไม่รู้หรอกไป โอ้โหกล่องแบบเซตแรกก็เกลือแล้วอะมันต้องออก10กับ9เยอะๆเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยออก9ออก8อย่างเงี้ยเนี่ยออก8ออก7ยังได้อยู่อย่างเงี้ย มันไม่ออก10เลยอะ โอ้โห เกลือเกิน เกลือเกลือกูพูดเลยเกลือ ไม่ไหวว่ะ โอ้โห อ่ะเวลสุดท้ายว่ะเฮ้ยแต่ถ้ามันดวงดีมันก็ออกนะเอาจริงอ่ะ ถูกปะถ้าคนมันดวงดีอ่ะแต่มันจะครึ่งหนึ่งเลยเหรอวะเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากอ่ะมี2มา2ผมอัดหมดเลยแล้วกันเพราะผมคิดว่ามันยังไงมันก็ไม่พอเว้ย อ่ะ ยังไงก็ไม่น่าพออ่ะอัดหมดเลยแล้วกันนะครับ มา ไปแบบเร็วๆ เอาละ เย้ มันเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยที่มันจะพออ่ะผมน่าจะเหลืออีกประมาณ100อ่ะผมเดานะน่าจะเหลืออีก100โอ้โหเหลือ300กูกะแล้วกูกะแล้วมันเป็นไปได้ยากมากที่มันจะพออ่ะยากจริงยากจริงแบบเป็นไปได้แบบน้อยมากอ่ะสรุปแล้วนะครับสรุปแล้ว AK มาไม่ถึงฝันว่ะแต่ผมเติมแค่ 2,000 เองไงความหมายอ่ะผมเติมแค่ 2,000 เองนะเว้ยวันนี้ผมได้ AK มาได้ AK level 6อ่ะแต่แค่มันไม่มีท่าเองอ่ะตอนนี้คือมันได้เป็นตัวมังกรแล้วแต่มันไม่มีท่าเว้ย นะครับกับไม่มีเอฟเฟกต์เนี่ยมันเอฟเฟกต์เนี่ยเอฟเฟกต์เยอะๆเนี่ยมึงดูดิเนี่ยมันขายแค่เอฟเฟกต์เฉยๆเว้ยแต่นอกนั้นอ่ะได้มาแล้วได้ครบหมดละแต่มันไม่มี status อยู่ดีแหละเอาง่ายๆอ่ะเซิร์ฟเนี้ย เข้าใจใช่ป่ะคือมึงจะสุ่มเป็นเลเวลอะไรอ่ะมันก็ได้แค่ความเท่อยู่ดีนะครับเพราะว่า status ไม่มีผลนะครับในเซิร์ฟนี้นะสรุปแล้ว 2,000 บาทได้อะไรบ้างดีกว่า 2,000 บาทวันนี้เราได้ AK มา1นะครับ AK เวล 6 สกาเนี่ยเป็นสกาแบบเดิมๆนะครับอีก1กระบอกได้มา2แล้วนะแล้วก็ได้เป็น MP40 นะครับแต่ว่าเป็น MP40 คอบบ้าที่ไม่ได้อัพเลเวลนะครับเพราะว่าผมมีอยู่แล้วตัวเลเวล7คอบบ้านะครับ ได้ ice wall ฟรีมาอีก1นะครับได้ชุดตัวนี้มาอีก1ชุด ได้ชุดใหม่มาด้วยอีก1ชุดได้ชุดผู้หญิงมาด้วยอีก1ชุด โอ้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วจริงถูกป่ะไอ้ยังเงิน 2,000 อ่ะคุ้มแล้วมึงจะเอาอะไรอีก ยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอได้ตัว XM8 ฉลามมาด้วยนะครับผมอีก1ได้ Barrett มาอีก1ได้ Barrett มาอีก1ได้ Barrett มาอีก1โอ้ยนี่ก็คุ้มแล้วจริงนี่ก็คุ้มแล้วได้กระเป๋าอ่ะได้กระเป๋ามา1 2 3 3เนี่ย4ได้นี้มาอีก1อ่ะตัวนี้ฟรีอยู่แล้วได้นี้มาแล้วก็ได้ท่าเต้นมา1 2 3นะครับได้รถมาอีก1 2รถมา2หมดแล้ว หมดแล้วอุ้ยคุ้มแล้วนี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่โดยรวมผมให้ผ่านนะครับสำหรับวันนี้ ด้วยเงินแค่ 2,000 บาทโอ้โหเกือบได้เนี่ยเกือบได้เลเวล7อะ AK อะได้ปืน EVO มาครบด้วยขาดแค่เลเวล7เฉยๆอะเนาะไม่น่ามีอะไรนะมีอะไรให้สุ่มป่ะ บัตรฟรีอะไรเงี้ยมีป่ะเอาบัตรหนึ่งบัตรฟรีไป1บัตรฟรีไป EVO อ่ะ EVO มี3ใบ1 2 3พอไปหมดแล้ววันนี้ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู